สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เข้าสู่วันศุกร์ที่เจ็ดเนาะแต่ว่าเป็นคืนที่หกของงานสวดอภิธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีรายนามเจ้าภาพเนาะเป็นพลเอกอ่ะหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคลและหม่อมอัญชลียุคลณอยุธยา บริษัท เจ แอล เอส Global Media จำกัดนะนี่คือรายนามของเจ้าภาพในค่ำคืนนี้เนาะคืนที่หกนะ งานก็จะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับเป็นงานสวดอภิธรรมเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศเวลานี้ครับทุกคนครับนะสถานที่ก็จัดเตรียมเรียบร้อยนะครับไว้รอให้ผู้ที่มาร่วมนะเคารพนะศพนะคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์กันนะครับซึ่งตอนนี้นะเราจะเห็นโต๊ะเก้าอี้นะครับ สองพัน กว่าตัวนะฮะเอาไว้รอต้อนรับผู้ที่มาเยือนนะครับนี่ครับบรรยากาศนะก็เหมือนเช่นเคยครับทุกๆวันก็จะมีนะจากเจ้าภาพนะฮะเป็นร้านอาหารเนาะจากห้างร้านต่างๆที่เจ้าภาพได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นซุ้มๆนะครับให้กับผู้ที่มาร่วมงานมาร่วมฟังงานสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ได้รับประทานกันนะฮะเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยครับนี่ฮะนี่ครับวันนี้แต่ละซุ้มก็จะมีอาหารการกินครับจัดเตรียมไว้รอต้อนรับผู้ที่มาร่วมงานค่ำคืนนี้นะครับอ่ะตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับเนี่ยร้านค้าต่างๆก็กำลังจัดเตรียมนะครับอาหารการกินนะฮะไว้รอต้อนรับผู้ที่มาร่วมงานนะครับในงานสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ครับก็เป็นคืนที่หกนะของการสวดอภิธรรมนะครับซึ่งทั้งหมดนะเจ้าภาพก็ได้กำหนดไว้ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับก็จะครบเจ็ดวัน อ่ะนี่ก็ถ่ายบรรยากาศทุกคนดู เรื่อยๆครับชมเรื่อยๆเนาะวันนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกา
มีโต๊ะอีกอันนึงไหมคะ หนูไม่ไม่พอเลยอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในครับทุกคนครับ เมื่อกี้ก็เราจะเห็นการจัดเตรียมนะสถานที่ด้านนอกเนาะ เรียบร้อยแล้วด้านในก็เริ่มมีแขกทยอยมานะ ร่วม เคารพศพนะแล้วก็ รอฟังสวดอภิธรรมนะครับ เอานี่ก็เข้าสู่นะครับ คืนที่หกของงานสวดอภิธรรมครับ วันนี้ก็ร่วมถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมเหมือนเช่นเคยผ่านช่องมานาสตอรี่ครับ นะฮะก็เจ้าที่ก็กำลังเตรียม ของชำร่วยจัดเตรียมนะ ต่างๆไว้รอต้อนรับแขกนะฮะ ที่ เดินทางมา ร่วมฟังสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้นะครับ นะฮะหลายท่านมาก็จะมา ถ่ายรูปเนาะ กับคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์นะเป็นรูปที่รูปภาพที่ทาง นะฮะ เจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับ
นั่นแหละเมื่อคืนผิดเวลาหน่อยตัวโน้ต
เริ่มนะครับคืนที่หกครับวันนี้ครับ จะเป็นอย่างไรฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับวันนี้มาถ่ายทอดอีกหนึ่งวันให้ทุกคนได้ชมกันครับ เอาขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับนี่คือบรรยากาศคืนที่หกเนาะ ของงานสวดอภิธรรมนะครับที่ นะ บ้านขาวหลังใหญ่ริมน้ำนะครับ ของคุณ เอ๋ชนสวัสดิ์ผู้วายชนเนาะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้